หลวงพ่อโต ที่ประดิษฐานอยู่ในวิหารของวัดมหาพุทธารามในปัจจุบันนี้ ในตำนานเมืองศรีสะเกษเล่าว่า มีการค้นพบหลวงพ่อโตในสมัยสร้างเมืองใหม่ที่ดงไฮสามขา หลวงพ่อโต ที่พบมีสภาพเป็นตุ๊กตาหิน ขนาดเท่าแขนแต่ พอไปวัดโดยการโอบด้วยแขน กลับขยายใหญ่ขึ้น จนโอบไม่หุ้ม ดังตำนานเล่าว่าที่ตั้งวัดพระโต มีป่าเครือมะยางร่มครึ้มหนาแน่นในขณะที่ถางป่านั้น ได้พบตุ๊กตาหินรูปหนึ่งมีลักษณะคล้ายพระพุทธรูป เล่ากันว่าตุ๊กตาหินองค์นี้มีอภินิหารเป็นพิเศษคือ เมื่อมองดูจะเห็นเป็นรูปเล็กๆเท่าแขนคนธรรมดา แต่พอเข้าไปกอดเข้า กลับโอบไม่รอบ พวกราษฎรพากันฉงนยิ่งนัก จึงไปบอกอาจารย์ศรีธันมา ผู้เป็นใหญ่ เมื่อรู้ว่าเป็นจริง ก็เลยทำพิธีสมโภชกันขนานใหญ่ และขนานนามตุ๊กตาหินองค์นี้ว่าพระโต ซึ่งต่อมาได้นำอิฐและปูน สร้างเสริมให้ใหญ่จริงๆดังที่เห็นกันในปัจจุบัน ในวงเล็บจากวัฒนธรรมพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ เอกลักษณ์ และภูมิปัญญาจังหวัดศรีสะเกษ หน้า 156 แต่ในตำนานที่ค่อนข้างสอดคล้องกับประวัติศาสตร์เมืองศรีสะเกษ จนเป็นที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวางเล่ากันว่า หลวงพ่อโต องค์จริงนั้นถูกหุ้มอยู่ข้างใน เป็นพระพุทธรูปหินดำเกลี้ยง ในวงเล็บ บางแห่ง ว่าหินเขียว บางแห่งว่าหินแดง ปางมารวิชัย ปางสะดุ้งมาร เดิมมีหน้าตักกว้างประมาณ 2.50 เมตร ต่อมา กลัวว่าพวกมิจฉาชีพ จะทำให้เสียหาย จึงมีผู้ศรัทธา หุ้มเสริมองค์จริง เข้าไปหลายครั้งจนถึงปัจจุบันนี้มีขนาดหน้าตัก 3.50 เมตร ความสูงตั้งแต่พระเกศลงมา 6.85 เมตร เมื่อพุทธศักราช 2509 ได้มีการสร้างวิหารใหญ่ครอบ ซึ่งมีความกว้าง 14.00 เมตร ยาว 40 เมตร ดังที่เห็นอยู่ในปัจจุบัน จึงพอที่จะสรุปได้ว่ามีการค้นพบหลวงพ่อโตเมื่อพระยาวิเศษภักดี ในวงเล็บชม ย้ายเมืองมาตั้งใหม่ในสถานที่ที่เป็นจังหวัดศรีสะเกษปัจจุบัน และได้สร้างวัดพระโตเป็นวัดคู่เมืองศรีสะเกษขึ้นในพุทธศักราช 2328 และนับถึงปัจจุบันนี้พุทธศักราช 2564 วัดมหาพุทธารามในวงเล็บวัดพระโตมีอายุ 235 ปี